อาคารนวมินทรบพิตร 84 พรรษาสร้างขึ้นเพื่อผู้ป่วยด้อยโอกาสค่ะ ซึ่งยังขาดงบประมาณในการดำเนินงานอยู่อีกมาก ขอเชิญคุณผู้ชมนะคะ ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของโรงพยาบาล Siriraj Pr โรงพยาบาลของแผ่นดิน เพียงกดดอกจัน 984 ดอกจัน 100 โทรออกค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นใครอยู่ที่ไหนก็สามารถบริจาคให้โรงพยาบาลศิริราชได้ 100 บาทนะคะทำดีได้ด้วยปลายนิ้วให้เท่ากับรักษาค่ะ
อาคารนวมินทรบพิตร 84 พรรษา สร้างขึ้นมาเพื่อรองรับผู้ป่วยด้อยโอกาส ซึ่งขาดงบประมาณการดำเนินการอีกมาก ขอร่วมเป็นส่วนหนึ่งของโรงพยาบาล Siriraj Pr โรงพยาบาลของแผ่นดิน เพียงกดดอกจัน 984 ดอกจัน 100 สี่เหลี่ยมโทรออก ไม่ว่าคุณจะเป็นใครอยู่ที่ไหน ก็สามารถร่วมบริจาคให้กับโรงพยาบาล Siriraj Pr 100 บาททำดีได้ด้วยปลายนิ้ว ให้เท่ากับรักษาครับ
สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากละครเรื่อง
ไว้แต่สาแหรกขาดค่ะ
อาคารนวมินทรบพิตร 84 พรรษา สร้างขึ้นเพื่อรองรับผู้ป่วยที่ด้อยโอกาสนะคะ ซึ่งตอนนี้ยังขาดงบประมาณในการดำเนินการค่ะ
พวกเราขอเชิญชวนทุกๆคนนะคะ มาเป็นส่วนหนึ่งของโรงพยาบาล Siriraj Pr โรงพยาบาลของแผ่นดินค่ะ
แค่เพียงกดดอกจัน 984 ดอกจัน 100 สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะคะ
ไม่ว่าคุณจะเป็นใครอยู่ที่ไหน ก็สามารถร่วมบริจาคให้โรงพยาบาล Siriraj 100 บาทได้นะคะทำดีได้เพียงปลายนิ้วค่ะ
ให้เท่ากับรักษา
มาบริจาคกันเยอะๆนะคะ
ใช่ค่ะ
บ๊ายบาย